สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะพาไปเที่ยวคาเฟ่กันนะคะ นั่นก็คือคาเฟ่ชื่อว่า Most Time นะคะ อยู่แถวอ่า บึงวรกิจนะคะ อยู่ตรง อ่าติดกับ หมู่บ้านศิลันตาเก้านะคะ นี่หลังจากที่พวกเราวนรถหาคาเฟ่กันแบบนานมาก สุดท้ายเราก็มา เจอคาเฟ่ตรงนี้นะคะ นี่มีสองชั้นนะคะ ชั้นบนก็จะเป็น ห้องสำหรับห้องประชุมนะคะ ห้องสัมมนา ส่วนข้างล่างนี่นะคะเขาจัดได้สวยมาก แล้วข้างนอกก็จะเป็นสระว่ายน้ำนะคะ นี่ เราไปถึงเราก็ จัดเมนูเลยค่ะ หิวมาก ดูสิเราจะได้อะไรมั่ง คือแบบว่า เมนูใหญ่มาก และอาหารเยอะมากนี่ น่ากินทั้งนั้นเลย แล้วเราก็มาออเดอร์เครื่องดื่มกันนะคะ ของสาวน้อยก็จะเป็นชานมไข่มุกนะคะ ส่วนของหม่ามี้ ก็จะเป็นอ่า ชาเขียวมัทฉะลาเต้นะคะ แล้วเราก็ได้ อ่าเครื่องดื่มฟรีหนึ่งแก้วนะคะ เป็นสตรอเบอรี่โซดานะคะ นี่ สามแก้วเลยนะคะ ปีมีช่วงโปรโมชั่นของวาเลนไทน์นะคะเขามีน้ำซื้อของแถมหนึ่งนะคะ นี่ก็ ไข่มุกก็แบบเจลลี่ฉ่ำๆเลย ถูกใจสาวน้อยมาก นี่มาแล้วอาหารของเรานะคะ อันนี้ตำเส้นเล็กค่ะตำเส้นเล็ก หน้าตาน่ากินมาก นี่ดูสิอือหือ โอ้โหแบบเห็นแล้วน้ำลายไหล รสชาติอร่อยมากขอบอกทุกคนปลาร้าเขานัวปลาร้าเขานัวมากค่ะ แล้วก็รสชาติจัดจ้านได้อยู่ได้อยู่ค่ะ นี่สาวน้อยก็ จัดไปค่ะหนึ่งจวบนี่ <laughs> เผ็ดสะใจ อืม อร่อยนะคะ นี่ ก็ แล้วเราก็สั่งอาหารเพิ่มเป็น เมี่ยงทะเลนะคะ เมี่ยงทะเล ชุดนี้ก็เท่าไหร่นะสองร้อยห้าสิบเก้าบาท นะคะ มีกุ้งมีปลาหมึกนี่มีคอหมูย่างค่ะคอหมูย่าง กินกับตำเส้นเล็กคืออร่อยมากค่ะ นี่ก็เป็น เมี่ยงทะเลนะคะ มีผักมี น้ำจิ้มซีฟู้ดแล้วก็น้ำจิ้มถั่วนะคะก็จัดมาให้แล้วก็มีผักนี่ เน้นๆไปเลยค่ะ เส้นใส่ หอมเจียวนี่ก็บรรยากาศหลังจากที่เราอิ่มแล้วก็เตรียมพร้อมกลับบ้านขอถ่ายรูปนิดหน่อยนี่ แอคกันหน่อยค่ะ ตามภาษาแม่ลูก นี่นะคะ ก่อนกลับก็มานั่งชิงช้าข้างหน้านะคะ ตอนมาเราไม่ได้แบบมานั่งตอนตอนขามา คือตอนก่อนจะเข้าเราไม่ได้มานั่งตรงนี้นะคะ แล้วพอเราจะกลับเราก็ขอมา อ่าจัดการถ่ายรูปถ่ายคลิปนิดหน่อยนี่มีเขาเรียกอะไรอะ ชิงช้า นะคะ สวยงาม คือแบบสำหรับสายรีวิวหรือสายแบบคอนเทนต์นะคะ ที่อยากไปทำคอนเทนต์คือมันได้เลยค่ะ บรรยากาศดีมาก แล้วก็ วัน เนี่ยข้างหน้านะคะ สวยงามค่ะ โอเค กลับบ้านแล้วค่ะ